วายครับวาย โวยวาย
นี่ตัวใหญ่
ตัวเยอะเลย อย่าตอยเจ้าเดิม นี่ใส่เกลือไปแล้วเนาะ
ไปเร็ว ตัวเล็กตัวเล็ก
นี่วิธีการทำ
ค่อย ค่อย เฮ้ย ปลาปลาเป็นหมดหมด
อืม
นี่มันมันน่าร่อย
อืมเจ็บไหล
อืม ตัวไม่ก็เยอะนะ ค่อยแล้วตัวเล็ก
อืมใช่
ตัวเล็กยังค่อยอ่ะ ไป พวกที่แตกคนเลย รุ่นเดียวกันเพียหกเดียวกัน
อืม ตัวเท้าๆกันเนาะ
อืม หกเดียวกัน นี่ไล่ ขึ้นเร็ว พอไล่ขึ้นเร็วนั้นนะเรารักนะตัวเยอะเพีย
อืม
เออเนี่ยเพราะว่ามันเยอะเลยเลยอืม เอาหน้า
นี่ยายต้อยนะครับไม่ได้มาห้าแก่นานเลย ได้วายวันนี้ นี่วิธีการทำ
โอ้ยรุ่นเดียวกันเธอ ตัวนี้เดียวก็ไข่นะ
อ่ามีไข่เหรอ
อืมเด้
นั่นน่ะ
ไปสองข้าง ไข่มันก็เอาได้แต่ขี้การเอา มันมากกว่านี้
อืม
ถ้าหน่อยๆเอาเอาไข่กัน ไข่มันด้วย นึบนึบ ไข่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่
ประมาณกี่โลได้ยายต้อย
ประมาณสาม โลว่า
สามโลว่า ครับไปกันสองคน กับน้องเบ นี่ครับเดี๋ยวจะถือวายใหญ่ต้อยไปสักครึ่งโลครับเอาไปทำไอ้วายคั่วกะทิ
ไอ้พวกนั้นซื้อได้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างร้อยเลยนะตัวเล็กอย่างเนี้ยเออมันไม่เหนียวไงอันเนี้ยรุ่นเดียวเนี้ยเออรุ่นเนี้ย
ร้อยใช่ไหม ครับประมาณรุ่นนี้นะ ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
ตัวพอดีกินพอดี
ตัวใหญ่มันอาจจะเหนียวนิดนึง เหนียวแต่มันเหนียวกรุบกรุบแต่กว่าดีๆร้อย
อืม
ชอบกินว่ามึกมึกมันไม่หอมอันนี้มันหอมนะ
ผมว่า
วายมันหอมก่อนสุกแล้วมันหอมน้ำแดงแฮด
นั่นนะ
เวลาคั่วหรือลวกนี่น้ำมันแดงช่วย น่ากินจะไม่รู้ว่าแต่ยายต้อยชอบกินว่ามึกอะ ยายต้อยชอบกินเหมือนเนี้ย
อืม
แต่นั้นขนาดขวัญไม่ดีนะ เนี่ยตัวเล็กๆกว่านั้นเนี่ยโอ้ด้วย ยายต้อยชอบตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่เอามันเหนียว เอาขวัญเราไม่ดีไง เอาขวัญดีมันก็จะเอาตัวใหญ่แหละ ตัวใหญ่มันแค่ไม่ใช่มันเหนียวแรงไงมันเหนียวกรึบๆนะ
อ๋อ
วันดีๆเหนียวกรึบๆด้วย น้องนั้นเอา สองคนแล้วหมอนวดนั้น
กลางบ้านใช่ไหม
ไหวเนี้ย เมื่อหมอนวดของไอ้สัปยาน
อ๋อ
มันไปท่ายอย่าตัวไหนเล็กกัน ถ้ามันเอาสองโลสองหุ่นหุ่นละโลหุ่นละโล
เดี๋ยวต่อย
เดี๋ยวมันเอาแล้วแหละนี่นี่น้องละนะเอาโลหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยนะ
โลกี่บาทเลยยายต้อย
สองร้อยห้าสิบน้องเนี่ย
สองร้อยห้าสิบอย่างเท่าเดิมอยู่นะ
เท่าเดิมไอ้น้องนั่นไอ้เรื่อยน้องร้านอาหารก็เอาเนี่ยเนี่ยจ้างไว้แล้ว
อืม
ตรงข้างใหญ่เปล่า
อืมครับ
ไอ้ข้างใหญ่เล็กเก่า นั่นแหละคนนั้นแหละจ้าง บอกถ้าไป ห้าวันไหนบอกเออเนี่ยต้องแต่วันเนี้ยบอกไปแล้ว ดูเนี่ยไปให้มันโลนึงเลื่อนแล้วก็ค่ายแล้วบอล
เดี๋ยวจะพาไปตรงตัวมันแล้วก็เอาขี้ออก เอาขี้ออกเอาไข่ออก
ใครออกมั่ง
แล้วก็เอาตาออกเอาฟันออก
เรือแต่ใจเอาออกหมดเลยเรือแต่
เหลือแต่ตัว
เรือแต่แกงอย่างเดียวเลยถึงกับล้างแกงเลย
กับ นวด
ล้างทำกินเลย
ไปถึงก็ทำกับข้าวได้เลยสะอาดเลย
ถึงไม่ต้องไปทำอยู่ เพราะเขาทำให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ม้วนปลาปลาซื้อเราต้องไปทำแล้วนี่นี่เรียบร้อยเลย
นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปถึงเอาล้างน้ำจืดสักทีนะ
ค่ะน้ำเดียวพอนี่มันกำลังเกลี้ยงมาแล้ว
แล้วก็ทำกับข้าวได้เลย
เดี๋ยวก็ย่ำเกลือเดี๋ยวก็ย่ำล้าวล้างจนไม่มีเมือกเลย
อืม
ใส่เว้งเว้ง ตัวลื่นไม่มีลื่นเลยตัว นั่นเลยอะ ล้างให้ดีล้างน้ำเค็มน้ำเค็ม เองหมด ล้างตัวให้ช่วย อืม ตัวสั้นจุด ที่แตกหมดแล้วดำปื้อ ไข่ตัวเลยนะ
ใช่
เลยที
เออไข่ทุกตัวเลยนั่นน่ะ
อืมไข่ตัวช่วย อืมเลย ไข่เยอะเนาะ แต่ตัวกินข้าวมัน นะพัดเป็ดให้ตัว
ไข่ไปเนาะ
เออไข่มันนะพัดเป็ดได้มากๆใส่ตู้เย็นไว้ พัดให้ปอนี่เบบอดวันนี้กิน วันนี้มันจบวันนั้นก็ ไข่เลย หรือขี้เสียกิน ปูกินได้เข้าไปมา
อืม ขาวจั๊วะ
ยังไม่ได้ล้างนะถ้าล้างแล้วช่วย ถ้าล้างอีกทีนู้นเนี่ย จะได้เห็น ช่วย ไอ้ค่อยนี่ได้คุ้ม ไม่มีเวลา ไม่เอาเลย ไม่มีเวลาแล้วมันน้อยนี่จะไปพัดมีอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ไปทำงานกัน ซ่อมรถซ่อมขายไปหาเด็ก
อืมใส่เกลือล้างอีกทีครับเสร็จแล้ว
จะยังไงกับขืนนี่ไง โอ้ข้างวางวางวางออกหลูนั่น ตุ้งตุ้งนิด
เสร็จแล้วครับ สวยงาม นี่ครับหวายได้มาแล้วครึ่งโลครับของยายต้อยโอ้โหน่ากินมากเดี๋ยวบันจะเอาไปล้างก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำเอ่อหวายคั่วกะทิกัน นี่ครับบันเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วครับ ก็จะมีน้ำกะทิครับ เอ่อ ใบมะกรูด ตะไคร้ครับหอมแดงแล้วก็ เคยนะครับ โอเคเดี๋ยวบอลขออนุญาตล้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับแล้วก็ตั้งกระทะลงมือทำกันเลยนะ มาครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวบอลหั่นให้เสร็จก่อนนะครับเราไปลงมือทำกันเลยนะ นี่ครับอันดับแรกเดี๋ยวบอลขออนุญาตต้มน้ำก่อนนะครับเอาไว้ลงมาลวก สักแป๊บหนึ่งครับเอาน้ำข้าวออกก่อน โอเคครับปิดเอาน้ำทิ้ง เดี๋ยวจะเค็มไปประมาณนี้พอครับ ตะไคร้ หอมแดงครับ บอกแก๊สนิดนึง เคี่ยวไปสักแป๊บครับ โอเคครับใส่ไว้ ปรุงรสครับ เกลือ ชูรสครับ ประมาณนี้ น้ำตาล โอ้โหเริ่มเปลี่ยนที่ละ ชิมดูครับ โอ้โห อร่อยมาก แต่บอนขอเพิ่มเกลือนิดนึง เกลือนิดครับ น้ำตาลอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับ เคี่ยวไปอีกสักพักครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะ โอเคครับพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับหน้าตาสีสัน โอ้โหน่ากินมาก โอเคครับขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะ ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บ๊ายบายครับโอ้โหน่ากิน